หลายปานใดก่อนนี่ไอ้ตัวใหญ่ๆนี่คิดว่าไหม
โอ้ยบ่ได้ดอกเยียนี่สามหมื่น
นี่บ่
เออ
เปียดเปียดเปียดปอดปอดอยู่ เบิ่งน้ำ ฝนตกติดต่อกันสองสามมื้อเบิ่งน้ำ หลายบ่ ออด หลายแต่ว่าอุ้ยท่วมตัวนี้ โว้ว น้ำท่วมน้ำท่วม ท่วมป่าใหม่แล้ว โอ้หมูปลาวะ โอ้ อยู่ <laughs> รถไหล อืม น้ำท่วม น้ำขึ้นหลายแห้ง ลงสิบเอ็ด โอ้ ฝนตกหลายมือ ติดต่อกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย น้ำ โอ้ ไหลแห้งเลย ยังขึ้นอยู่วะนี่ หรือว่าขึ้นเร็วเติบ หมู่บ้านบ่ทันท่วมเนี่ยนี่บริเวณนี่บ่ทันท่วม มันนี่เพียง หน้าแข้งแล้ว ตอนนี้ก็เมฆฝน ฝนสิตก ครับมื้อนี้มาขุดดอกกระเจียวปีไปปลูก เพราะมันสิสูญพันธุ์ล่ะ นี่ ดอกกระเจียวป่า ก็มีหลายอยู่ ทางใน เดี๋ยวขุดก่อน ขุดดอกกระเจียวก่อน ตัวนี้ก็ได้ซ้ำนี่ ขุดมันลง เดี๋ยวไปปลูกไว้อยู่เถียง โอ้อยู่ลึกเลย ขุดได้ห่วง นี่เขาก็ได้หลายเติบเลย เดี๋ยวเอาไปปลูกไว้อยู่เทียง ดอกกระเจียวปีดอกกระเจียวปลาหายากแล้วแถว เฮา พวกโคกปลามันบ่มี ดอกกระเจียวก้อนบาทนี้ อืม โอ้เขากำลังกินปุ๋ยเขาเป็นเพีย หญ้าก็เหยียบเพราะหญ้า ฝนแห้งบ่เมื่อคืนนี่
ว้าย แห้งแล้วคือไง
ฮะ
บ่แห้งมันไหนวะ
เฮ็ดอีหยังนี่ ฮะ นี่เฮ็ดเขาไข่บ่ ฮะ จังว่าอันที่ล่ะมันเคยออกได้อยู่นี่ บ่แม่นดอก เฮ็ดเขาไข่ตัว เฮ็ดเขาไข่
เขาไข่
แม่นอยู่บ่บ่แม่นเด้แน่นเนาะ
เห็นอยู่เมื่อวาน วานมันบานเลย
เอ๊ะบ่แม่นดอก
แม่น
เฮ็ดเบื่อ
ว่ามึง
จักเฮ็ดอีหยังในเลี้ยวเข้ามาว่านหลายได้อยู่หั่น
เฮ็ด
เฮ็ดขี้งัวเฮ็ดอันนี้เพิ่น กำลังกินปุ๋ย
อืม
เว้ยหญ้างานบ่ได้สีดติล่ะ
อุ้ยปล่อยแห้งบ่ได้ฉีด บ่เม็ดเลย
กำลังกินปุ๋ยที่ม่วน ปุ๋ยก็หมดจำกัดว้าย
ยังยังไรนกบ่
แม่นบ่จักเขาทอกเลยวิ กินยาแล้วบ่ ขั้นนั้นเด้อหญ้าหลายกกเสือกเด้อ
บ่
อ่อนๆเลยนะย่างไปกกเสือก ไอ้ไป หน้าไอ้ทางพาหน้านั่นน่ะ
โอ้กกเสือกต้นบ่
เออ พี่ หญ้าอ่อนซ้ำ
กำลังกินปุ๋ยดิน
<laughs> มันจะเข้าเพิ่นได้กินก่อน สอนใส่เบ็ดเขียดจะหน้า โอ้ยสบายคักเว้ย ฮึม นอนกินนอนอยากเลยตัวนี้
นอก
พอได้แก่อยู่ได้เนาะ
อืมนายหอยก็มาถามแนวหั่น
นั่น
<laughs>
หลายมันได้ก่อนนี่ไอ้ตัวใหญ่ๆนี่คือว่าไหม
โอ้ยบ่ได้ดอกเยียนนี่สามหมื่น
นี่บ่
เออ
สามหมื่น ก็คือกู พี่ว่ามันได้อยู่เลยเนาะ
โอ้ยได้แล้ว
โอ้ยงัวมันคือราคาตกแห้งแท้
โอ้ยตกแง่ โอ้โห นี่แต่แนว
ดีแต่ว่ามันบ่ได้ลงทุนหยังหน่อยเนาะ
เออ
ลงทุนแต่น้ำมันตัดหญ้า
ลงทุนน้ำมันตัดหญ้าเนี่ย
บัดนี้งัวผู้ค้างอยู่บ้าน ตัดมาแล้วมาสีพร้อมได้บัด
ว่าสีกันตัวละเฮ็ดบ่น่ะ
บ่
มักก็มี
อืม
ข้าวโพด
คักคัก
อืม
เลาะเบิ่ง เขากันบาดนี่ โอ้ยเขาลอดเพียลอดหญ้า สีดแล้วใส่ปุ๋ยพึ่งสิกินปุ๋ย เริ่มเขียวแล้ว ไหลบ่น้ำ ไหลอยู่ตัวนี้ ปากทู น้ำเริ่มไหลแล้ว ฝนตกคู่มือปิดทูแล้วมันสิเป็นจังไดหาหม่องใส่ผ้าแยงลีก่อน ตรงป่าก่อน หม่องได้ทู ใช่เลย โอ้ ถูเอียงบ่ตัวนี้ ฮอด ปากทางชุมชนบ้านปลาขาว ถนนสายหลัก สองหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ไปทางนี้ไปอำเภอน้ำยืน ส่วนทางนี้ไปอำเภอเดช เนี่ยเจริญหลาย อ๋อรถเกี่ยวออกแล้วเว้ย รถเกี่ยวเข้าแล้ว โอ้ยกบหน่อยอนุบาล เบิ่งผมสิให้เบิ่งกบ ก็เจ้าเลี้ยงกบ อุ้ยนี่เด้ ลูกกบ พุ่น หัวเป็นซ่องๆเลย นี่ นี่ อนุบาล ตัวใหญ่อยู่ทางไหน มีแต่อนุบาลกบโอ้ตัวนี้ใหญ่ขึ้นนิดนึง อ่ะโอ้ยสวดเลย เป็นอีกธุรกิจหนึ่ง สร้างรายได้ หลาย เรือนกบเรือนกบ นี่ก็บ่อเลี้ยงปลาเพิ่น ผมใช้เบิ่งตัวใหญ่มัน นี่ตัวใหญ่ เขามาซื้อคู่มือเขาสั่งคู่มือ อบอบอบ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เขาว่ากบขี้ดื้ออุ้ย นี่ เจ้าของจักไปทางใด สำนี้แล้วพอดีปิ่ง มีออเดอร์คู่มือเขาสั่งคู่มือ ต้องส่งเขาคู่มือ ปิ่งกินกับตำบักถั่ว ทางไหนเนาะเจ้าของ เจ้าของฟาร์ม ฟาร์มกบฟาร์มกบ นี่ก็กบ พุ่น เอ็ดเอ็ดเป็ดอาดปาดอยู่ พุ่นนะโอ้ เสือก็เต้นแห้ง พุ่น ตัวเดียวอิ่มเขาเลย นี่ตะกบ สามสี่บ่อมีแต่บ่อกบเลย เลี้ยงหลายแฮง ติดถนนใหญ่ ตรงเทียงไปซ้าย โคกหนองนา มีสะพานข้ามคลองพร้อมเลย ของบ่อยู่ ไปทางไหนไม่รู้แมว <laughs> แมวหน่อย แมวแมว มาหาเจ้าของฟาร์มบ่เห็น เขาเมื่อในบ้านบ่จักคือ มีตาสั่งให้พร้อม ไปมาสื่อสั่งเลย สิ่งยี่สิบ สิ่งยี่สิบ บรรยากาศฝนก็สิตกบ่ เมื่อคืนนี่ก็ตก เบิ่งผาแยง ลงเบิ่งโต่ง ถือบ่ฝนบ่ตก ตกแต่ทางบ้าน น้ำบ่ไหลซ้ำ ถือหยังแหน่วะ เออยามเบิ่ง น้ำไหลหน่อยๆ อึ๊บ จึ๊บจึ๊บ ฮึกระปู ถืออีปู นั่น นั่น เฮ็ดไว้ เถอะฝนตกมาเถอะป่ามันลง เขาหน้านี่งามเลย ถึงแม่นปลามัน